ปีใหม่นี้หลวงพ่อขออวยพรให้ลูกหลานทุกๆคนทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและในต่างประเทศจงมีแต่ความสุขความเจริญลุ่งเลือกคิดสิ่งใด ปรารถนาจึงใดก็ขอให้สมปรารถนาอยาเจ็บยาจนถึงกล่าวขัดสนก็ขอให้มีคนให้ความช่วยเหลือให้เปความกตัญญูโลกุณคนประเทศชาติพระศาสนาของพระพุทธเจ้า และประมาทกัตริย์และบุญคุณของครูอาจารย์ผู้เคยมีพระคุณทั้งหลายขอให้ยึดหลักธรรมคำตอนของพระพุทธเจ้าไว้เป็นหลักปฏิบัติคือละเวทจากความชั่วทำความดีทำจิตใจของจนให้พองแผ้วมีศิทมีธรรม อย่าเห็นแก่ตัวอย่าขี้เกียจให้รู้จักใหันอดทนทำรรม,มา,ากินแล้วลูกหลานทุกๆคนก็จะประสบแต่ความตุกโชคดีปรารถนาสิ่งใดจงประสบทุกประการเทรินญพรทราหูลา ภูเรดุจากะลังเอวะเมวะอิโตตินังเอกานังอุปปักปัติจุดตังปจิตตังตุลังขิปัมเมวะสเมจจะจุตะแเปภูเรตุตัณกะปาจันโทปะลัสโซยาตามันิโชปะลัสยะถาต้าทัพิจิโยภูวัจฉันโตสัพพโลกวิณัต จุม,มาเอ่ยพระวันะลายโยจุกีเอ,าอ่ายุโกเพราะว่าอภิวาทิณสีริศปนิจจมุทธาปัจจายโลจัตตาโลกธรรมาวัจันติอายุวันโลสุขังพะลังสาธุ